ยาสเตียรอยด์ส่งผลต่อไขมันอย่างไร สวัสดีครับ ผมไม่ใช่หมอ ถ้าคนที่คุณรักยังป่วย คุณต้องฟังคลิปนี้ครับ ผมไม่ใช่หมอครับ แต่เคยเจอคนไขมันพุ่งแบบไม่รู้ตัว ทั้งที่ไม่ได้กินของมัน ไม่ได้หวานจัด แต่พอถามลึกๆ ปรากฏว่าเขาใช้ยาสเตียรอยด์มาตลอดหลายเดือน เพื่อรักษาโรคประจำตัว เช่น ภูมิแพ้ หอบหืด หรือบางคนแค่ทาครีมแก้ผื่นก็ตาม ผลคือไขมันในเลือดสูงปรี๊ดแบบไม่ทันตั้งตัว หลายคนอาจเคยได้ยินว่าสเตียรอยด์อันตราย แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวอะไรกับไขมันในเลือดจริงหรือ ถ้าแค่ใช้ยาไม่นานจะต้องกังวลไหม บทความนี้ผมจะสรุปทุกเรื่องให้เข้าใจง่ายๆครับ โดยอ้างอิงจากข้อมูลของโรงพยาบาลศิริราช บำรุงราษฎร์ และรามาธิบดี ยาสเตียรอยด์คืออะไร ใช้ทำไม สเตียรอยด์หรือชื่อเต็มๆว่ากลูโคคอร์ติคอยด์เป็นยาที่ใช้ลดการอักเสบในร่างกาย ใช้รักษาโรคหลายชนิด เช่น โรคแพ้ภูมิตัวเอง เอส แอล อี รูมาตอยด์ หอบหืด ผื่นผิวหนังอักเสบ อาการอักเสบเรื้อรังของข้อและกล้ามเนื้อ รูปแบบของยาก็มีทั้งแบบกิน แบบฉีด พ่น ทา หรือแม้แต่ครีมทาผิว ซึ่งหลายคนอาจจะเข้าใจว่าใช้เฉพาะจุดจะไม่อันตราย แต่ความจริงคือยาสเตียรอยด์ซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้ และมีผลต่อระบบเผาผลาญของร่างกายโดยตรง กลไกของสเตียรอยด์ที่ทำให้ไขมันพุ่ง ข้อมูลจากโรงพยาบาลรามาธิบดีอธิบายไว้อย่างชัดเจนว่า สเตียรอยด์ไปกระตุ้นให้ร่างกายมีการสร้างน้ำตาลจากตับมากขึ้น เพราะส่งผลให้ร่างกายดื้อต่ออินซูลิน และระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น เมื่อระดับอินซูลินผิดปกติ ร่างกายจะสั่งให้สะสมไขมันมากขึ้นด้วย นอกจากนี้สเตียรอยด์ยังไปกระตุ้นให้ตับสร้าง แอล ดี แอล หรือไขมันไม่ดีมากขึ้น ลดการสลายไขมันที่สะสมไว้ ลดการสร้าง เอช ดี แอล หรือไขมันดี เพิ่มไขมันไตรกลีเซอไรด์ในกระแสเลือด ผลที่ตามมาคือ ไขมันพอกตับ ระดับคอเลสเตอรอลสูง และเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจในระยะยาว ข้อมูลจากโรงพยาบาลศิริราชและบำรุงราษฎร์ โรงพยาบาลศิริราชได้ตีพิมพ์ข้อมูลในคู่มือผู้ป่วยว่า การใช้ยาสเตียรอยด์ต่อเนื่องแม้ในขนาดต่ำ อาจเพิ่มความเสี่ยงภาวะไขมันในเลือดสูง และเบาหวานได้ โดยเฉพาะในกลุ่มที่มีปัจจัยเสี่ยงร่วม เช่น มีประวัติครอบครัว น้ำหนักเกิน ไม่ออกกำลังกาย โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ยังเสริมว่า การใช้สเตียรอยด์แบบครีม ก็ส่งผลคล้ายกัน โดยเฉพาะถ้าใช้ในพื้นที่กว้างๆ หรือใช้กับเด็กเล็กที่ผิวดูดซึมได้ดี สัญญาณเตือน ใช้ยาแล้วไขมันพุ่ง บางคนอาจไม่รู้ว่าค่าไขมันสูงผิดปกติแล้ว จนกระทั่งไปตรวจร่างกายประจำปี แล้วพบว่า แอล ดี แอล พุ่งเกิน หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ไตรกลีเซอไรด์สูงเกิน สองร้อย มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร เอช ดี แอล ลดต่ำลงเหลือไม่ถึง สี่สิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรในผู้ชาย และหลายเคสก็พบว่าสาเหตุคือใช้สเตียรอยด์นานหลายเดือนแบบไม่รู้ผลข้างเคียง ถ้าเลิกใช้ยาไม่ได้จะป้องกันผลข้างเคียงยังไง กินยาให้พอดีตามคำสั่งแพทย์ อย่าหยุดยาเอง และอย่าปรับขนาดยาเองเด็ดขาด ลดน้ำตาลและไขมันทรานส์ในมื้ออาหาร ออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที ตรวจระดับไขมันและน้ำตาลในเลือดทุก สามถึงหก เดือน ถามแพทย์เรื่องทางเลือกอื่น เช่น ยาลดอักเสบกลุ่มใหม่ที่ไม่ใช้สเตียรอยด์ซึ่งเป็น Biologics สรุปง่ายๆแบบผมไม่ใช่หมอ สเตียรอยด์เป็นยาที่ช่วยชีวิตได้จริง แต่ถ้าใช้อย่างต่อเนื่องหรือไม่รู้วิธีใช้อย่างปลอดภัย อาจพาเราไปสู่โรคไขมันสูง ตับพัง และหัวใจวายได้แบบเงียบๆ คำแนะนำคือ ถ้าคุณหรือคนใกล้ตัวใช้ยาสเตียรอยด์อยู่ อย่ามองข้ามผลข้างเคียงเรื่องไขมัน ตรวจสุขภาพสม่ำเสมอ และปรับพฤติกรรมให้ช่วยลดความเสี่ยง อย่ารอให้มีอาการค่อยหันมาดูแลตัวเองครับ เพราะบางทีอาจไม่ทัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คนที่คุณห่วงใย เพราะบางครั้งแค่แชร์คลิปเดียวก็อาจช่วยให้คนที่เรารักรอดพ้นจากโรคร้ายได้ และถ้าอยากได้ข้อมูลสุขภาพดีๆ แบบเข้าใจง่ายเหมือนเพื่อนเล่าให้ฟัง กดติดตามช่องผมไม่ใช่หมอไว้เลยครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ